สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเรามากันที่จังหวัดระยองนะครับ ที่อำเภอแกลงนะฮะตำบลประแสครับ
ครับก็ที่นี่อย่างที่เห็นนะครับก็เป็นดินแดนธรรมชาตินะครับ
ฮะ
สวยงามนะครับ เราอยู่ท่ามกลางทุ่งโปรงทองนะครับ
ครับ
แล้วก็มีผืนป่าชายเลนเนี่ยโอบล้อมนะครับ ที่นี่ก็ผืนใหญ่ที่สุดในจังหวัดระยอง
อ่า ครับ
ประมาณ 6,000 ไร่นะครับ สวยงาม
6,000 ไร่เลยใช่ไหม
อย่างที่เห็นนี่ โอ้โห นี่เหมือนเป็นโลกส่วนตัวนะ เดินเข้ามา
มัน ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า เหมือนบนยอดไม้ปะ
ครับใช่นี่คือเป็นยอดต้นโปรงทองนะครับ
อย่างหนึ่งนะ
ต้นโปรงทองนั้น
แต่จริง
เป็นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ อยู่ในป่าชายเลนนะครับ
ๆครับ
ที่นี่นี่ผืนใหญ่ๆอย่างนี้นี่ในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่เพียงไม่กี่แห่งนะ
ใช่ใช่
แล้วก็ใกล้ๆกันเนี่ยก็มีติดกับชายฝั่งทะเล
ครับ
นะครับ แล้วก็ที่นี่ก็มีวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ จับปลาจับกุ้งนะครับ
อ่า
แทงกุ้ง
ครับ
แล้วก็จับปูนะครับ มีมากมายให้เห็น
ใช่แต่ที่นี่ก็น่าแปลกนะว่าเอ๊ะทำไมถึงมาขึ้นแค่ตรงนี้
ครับอุ้ยมีเยอะ
นะแค่นี้นะระดับแค่นี้แค่เนี้ย
ครับ
แต่ว่ามันคือเขาอยู่ของเขามันเยอะ
ครับเยอะจริงๆนะเดินเข้ามานี่โอ้โหอากาศก็ดีนะ
เยอะ แล้วก็สวย ครับ
สดชื่น
แล้วแต่จริงๆเวลาถ้าจะบอกท่านผู้ชมอยากจะมาจริงๆก็น่าจะเป็นช่วงเช้า
ครับเช้าหรือเย็น
นะครับ เช้าหรือเย็นเลยนะเห็นไหมที่ตรงนี้จะสวย
ครับ ครับ ก็เดี๋ยว
ด้านนู้น
ทะเล
ทะเล
นิดเดียว
ไกลปะ
ประมาณกิโลหนึ่งแต่ว่ามีเส้นทางเดินสองข้างทางเนี่ย อุดมสมบูรณ์นะ
จริงป่ะ
ป่าชายเลนพันไม้ตนาพันลมเย็น
หลอกกันหรือเปล่าเนี่ย ไม่หลอกนะ
ไปดู
ไปดูนะ
สวยจริงๆรับรอง
ไปครับท่านผู้ชม
ทุ่งโปรงทองถือเป็นไฮไลท์สำคัญของผู้ที่ได้มาเยือนทุกคนครับ เพราะสามารถยืนมองได้อย่างรอบตัว 360 องศาเลยทีเดียวครับ อีกเมื่อยามต้นโปรงทองที่หนาแน่นได้กระทบกับแสงแดดในยามเช้า หรือในช่วงเวลาเย็นๆ จะดูแลสวยงามสร้างความตึงตาตึงใจ ให้กับผู้ที่ได้มาพบเห็นอย่างสุดแสนจะประทับใจครับ เพราะทุ่งโปรงทองแห่งนี้จะขับเน้นสีสันเหลืองอมเขียว เฉพาะตัวอย่างทั่วทำให้ทั้งทุ่งเรืองรองเป็นสีทองสวยงามอร่ามตาเลยทีเดียวครับ
ว้าว
โอ้โห
ว้าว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 
ก็เดินมาประมาณ 15 นาทีนะ
5 นาทีครับ
ครับ นี่ก็ถึงบริเวณทะเลนะครับ
ทะเลประแส
ทะเลประแสนะครับ
นะฮะ
ก็เป็นทะเลส่วนหนึ่งของอ่าวไทยนะครับ
ครับผม
กว้างไกล ลมเย็นสบายสุดๆนะครับ
ถ้าช่วงน้ำลงนี้ตรงนี้คงจะเป็นแบบป่าชายเลนที่ค่อนข้างชัดเจนมาก
ถูกต้องนะครับและนี่เขาก็มีศาลานะครับเอาไว้ชมวิวนะครับ
นะ ศาลาพักนะฮะ ใช่
แหม
ป้าบโอ้โห
สวยจริงนะ โอ้โห
เอ๊ะฝั่งนู้นน่าจะเป็นทางเรือเนาะ
เขามีเรือรบโบราณนะครับของไทยนะเอามาทำเป็นอนุสรณ์นะครับ
ครับ
อยู่ติดชายฝั่ง
เรือรบประแสใช่ไหม
สวยงามเหมือนกัน เรือรบประแสครับ แล้วก็มีวิถีชีวิตของชาวประมงชายฝั่ง
นะครับ อ่า
นะ มีให้เห็นทุกวันนี้นี่ เรียกว่ายังคงอุดมสมบูรณ์สำหรับที่ปากน้ำประแสนี้นะครับ
ใช่ ใช่ครับ ถ้าพูดถึงวันนี้กิจกรรมของเราจริงๆนะครับเป้าหมายเรามาที่นี่ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูเรือด้วย
ครับ ใช่
และเห็นมีกิจกรรมด้วย
มีคือชาวบ้านเขายังคงวิถีชีวิตนะ
ครับ
การจับกุ้ง
นั่นแหละ
แบบโบราณ
นะครับ
นะครับ
แต่วันนี้เรามาเนี่ยดูคลื่นลมค่อนข้างจะแรง
ครับ
แล้วแต่ดูแล้วกันว่าเราจะได้ทานกุ้งสดๆหรือเปล่า
แต่ไปชมเรือก่อนนะ
ไปชมเรือก่อนนะ
เขาบอกเรือสวยมาก
ใช่แล้ววันนี้ที่สำคัญครับคืนนี้เราจะพักที่โฮมสเตย์ที่นี่ด้วย
นะครับ
นะ
แค่ผมยืนตรงนี้สูดอากาศสดชื่นเนี่ยโอ้โหนี่ก็ถือว่า สุดยอดแล้ว
นะ
นะ
ไปข้างล่างกันไหม
ครับ
ไปข้างล่างไหม
เดี๋ยวต้องถ่ายรายการต่อ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับเราก็มาอีกจุดหนึ่งอย่างที่บอกเอาไว้คือจุดเรือหลวงรบประแส
ครับ ครับก็ที่นี่เขาเรียกว่าเป็นอนุสรณ์
ครับ
เรือหลวงประแสนะครับเรือนี้ก็เป็นเรือรบไทยนะครับก็ใช้ในสงครามเกาหลี
ครับ
เมื่อประมาณ50ปีก่อนนะครับรบในเกาหลีเนี่ย
ใช่
4-5 ปีอะ แล้วพอกลับมาเมืองไทยปลดประจำการนะทางเทศบาลประแสแล้วก็ชาวบ้าน
ครับ เห็นชื่ อนี่พ้องกัน
ชื่อพ้องกันก็เลยขออนุญาตจากทางกองทัพเรือ
นะครับ ครับ
นะครับ ก็นำมาไว้ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นแหล่งประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นหลังมาเรียนรู้เดี๋ยวไปดูกัน
ใช่ ครับ เห็น
ไปดูของจริงกันนะครับไปดูกันครับ
ไปครับท่านผู้ชม
ครับโอ้โหขึ้นมาบนนี้
ครับ มีข้อควรปฏิบัติด้วยนะ
รู้สึก ถึงมนต์ขลังเลยนะว่าเรือรบเนี่ย ไทยเนี่ยของทหารไทยนะ
ครับ
ที่ปฏิบัติภารกิจเพื่อชาตินะ
ครับ
มีมนต์ขลังจริงนะ
ผมรู้สึกว่าแข็งมาก
แข็งไหม
เจ็บมือเลยฮะคอดู
เอาเหล็กทำเรือเขาแน่นอนนะฮะ
ครับ
โอ้โหนี่ทุกอย่างยัง เหมือนเดิมนะ
เนี่ยห้องบังคับการ
อันนี้คือเป็นห้องของกัปตันเรือใช่ไหม
ถูกต้อง
คุณอ๊อฟ
ใช่
นี่เขาก็จะมานั่งบัญชาการรบอยู่บนนี้ใช่ไหม
อย่างนี้ครับ
โอ้โหนี่ความขลัง
อย่างนี้ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวผมขออนุญาตไหว้
ครับครับขออนุญาตครับ
ความขลังของเก้าอี้ตัวนี้ครับ
ราศี ไปเช็ดดาดฟ้าเรือ
ครับผม
<laughs> ไม่ได้
นี่ก็คือเป็นศูนย์ควบคุมทุกอย่าง
อันเนี้ย ใช่ใช่ถูกต้อง
ของเรือรบ ประแสนี้นะครับ
ผมรู้สึกผมเหมือนเป็นจอมพลยังไงไม่รู้
โอ้โหนี่เมื่อ 50 กว่าปีที่แล้วนะ
นะ
ยิงระเบิดยิงปืน
สั่งการเนี่ยตรงนี้แหละ
คือเราเนี่ยไปร่วมกับกองกำลังสหประชาชาติไปช่วยเหมือนยุติสงคราม
อ่า
ในเกาหลีนะ
ครับ
ไป ภารกิจเพื่อสันติภาพ
อ่า
4 ปีกว่าอยู่ในเกาหลีแล้วก็กลับมาเมืองไทยคือปกติบนเรือลำนี้ก็จะมีกำลังพลประจำการอยู่ประมาณ 200 กว่านาย
ใช่ นี่แหละครับ อ่า เนี่ยอย่างพวกเครื่องพวกนี้ก็เป็นอุปกรณ์ในการเดินเรือ
ทุกส่วน ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรดาร์หรือว่า
ครับ
พวกโซน่าอะไรต่างๆพวกนี้ในการที่จะดัก
ดู
สัญญาณหรือว่าตรวจสอบสัญญาณตรงนี้ก็จะอยู่
ครับ
ตรงนี้แหละครับ area ตรงนี้
ครับ
อืม
ก็ทุกอย่างโดยหลักๆโครงสร้างหลักๆนี่ยังอยู่ครบนะเพียงแต่ว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าอะไรเนี่ยก็อาจจะเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา
ใช่ อ่า ถูกถูก
นะครับ
นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกมาตรงเนี้ยอีกหนึ่งไฮไลท์
ครับ
วิวสวย
โอ้โห
สวยมาก
พระอาทิตย์นี่กำลังจะตกดินแล้วนะ
ครับ
แล้วตรงนี้ตกลงสู่ท้องทะเล
อืม
สวยงามแล้วก็อยู่คู่กับวิถีชีวิตชาวบ้าน นะครับ
แหม่
แล้วก็ตอนนี้ที่สำคัญนี่นักท่องเที่ยวเยอะมากนะที่ประแสเนี่ย
เยอะมากเดี๋ยว ดูวิวกันหน่อยไหมอยากเห็น
อยากเห็นนะ
โอ้สวยเกินนะฮะไป
สวยสวยสวยจริงยอมรับเลย นี่ก็อยู่บน
ครับ หัวเรือ
หัวเรือ แม่มันรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นพระเอกหนังยังไงไม่ทราบ
นะคุณไปยืนดิผมไม่ยืนกับคุณนะ คุณไปลองไปยืนดูเดี๋ยวผมจะช่วยเราตรงนู้นเลยเดี๋ยวผมช่วยผลักดันให้
โอ้อากาศสดชื่นจริง
นะ
อากาศแบบเย็นสบายหายใจเข้าไปมันรู้สึกแบบว่า
ครับ
โล่งเย็นแบบ
นะ
โอ้เต็มปอดนะ
เอาเป็นว่าช่วงนี้เดี๋ยวเข้าโฮมสเตย์ดีกว่านะครับรู้สึก
ก็ ครับ
อยู่ตรงนี้นานๆแล้ว
มันจะหลับอ่ะ
อารมณ์เย็นสบาย
เพลินแต่ว่าเดี๋ยวดูนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินให้มันเต็มอิ่มไปเลยอ่ะนะ
เอาไปดู ฮะ จะดีเหรอผมไม่อยากนั่งดูกับคุณเลยอ่ะ
ทำไม
เดี๋ยวเผลอไผใจมายุ่งเลยทีนี้ฟ้าผ่าเลย
โอ้โหผมติดใจจริงอากาศ
นะ <laughs>
สดชื่นสุดๆนะ
เอาเดี๋ยวไปเจอกันต่อนะครับที่โฮมสเตย์รู้สึกว่าจะเตรียมไว้ให้เราแล้วไปดูหน่อยว่า
ครับ
เขามีอาหารพื้นบ้านอะไรอร่อยๆยังหิวแล้วเนี่ยนะ
ที่นี่นี่เขาขึ้นชื่อในเรื่องของอาหารทะเล
ครับ
แล้วก็ผักพื้นบ้าน เขาบอกหากินได้ยาก
นั่นแหละ ครับ
สดๆราคาก็ไม่แพง เราไปชิมกัน
ก็ ขอชมบรรยากาศอีกสักแป๊บนึงแล้วกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปเจอที่โฮมสเตย์ครับ
ครับ โอ้
ท่านผู้ชมครับแหมดูสะเพลินเลยนะพระอาทิตย์ตกดิน
ครับก็พอแดดร่มลมตกนะครับ
ครับ
พอเริ่มมืดค่ำแล้วก็เข้าที่พักที่โฮมสเตย์นะฮะ
นี่ครับ ใช่
ที่ประแสนั้นโฮมสเตย์เขาขึ้นชื่อระดับประเทศ
ครับ
ปีที่แล้วได้รับรางวัลอันดับหนึ่ง นะครับรางวัลมาตรฐานโฮมสเตย์นะครับจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ
ครับไปดูห้องพักเราหน่อยนะครับวันนี้เราจะนอนกันยังไงนะครับ
ครับ
โอ้เป็นไงผ่านการประเมินคุณภาพ
นี่ เกียรติบัตร
ดูสิครับ
ครับ
ยอดการันตีอันนี้คือห้องที่เราจะพัก
ห้องนอนนะ
ขออนุญาตนะครับพลิกตัวปั๊บปั๊บนี่ฮะ
เข้าไปชมหน่อย
นี่ครับเป็นห้องพักที่ทางทีมงานเราจะพักผ่อนในคืนนี้ครับ
ครับ ครับเนี่ยดูแล้วนอนสบายนะ
พักผ่อนกายา ครับ
ดูสดชื่นอ่ะโปร่งสะอาดสะอ้านนะ
ใช่ใช่
ครับมีแอร์ด้วย
แหมครับ
แต่ถ้าเกิดไม่มีแอร์ก็ได้นะเขาบอกก็เธอจะนอนห้องแอร์หรือนอนห้องพัดลมเราเลือกได้เลย
อ๋อเขามีให้เลือก
มีให้เลือกอู้หลากหลายที่นี่นะ
แล้วแต่สะดวกนะฮะ เริ่มหิวอ่ะ
ไปดูของกินของ
เขาบอกเขาเตรียมมาแล้วนะ
ท้องถิ่นที่นี่เด็ดเด็ดเตรียมไว้เลย
ไป
อร่อยอร่อย
ดูของกินบ้างครับหิวแล้ว โอ้โห
นี่อาหารพื้นบ้านเขาเลยนะ
ครับ
ก็มีนี่
มีอะไรบ้างคุณต้นอันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้แกงส้มผักกระชับ
ผักกระชับ
ผักกระชับกุ้งในกุ้งสดๆนะฮะ
กระชับเหรอ
ผักกระชับเนี่ยเป็นผักพื้นบ้านมีไม่กี่แห่งในประเทศไทยนะ
นี่แกงส้มผักกระชับ เหรอ
กินแล้วมันจะแบบกระชับกระชับแบบผมเคยกินอร่อยมาก
ผัดไป
จากผักกระชับอันนี้เป็น
ครับ
หมึก หมึกทอดกระเทียมพริกไทย
พริกไทย
นะครับ
นี่ผมผัดกะปินะครับจะมี
ครับ
ส่วนในจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ที่ติดทะเลนี่นะครับโอ้โหเด็ดสุดของที่นี่
ครับ โอ้โห อันนี้เป็นพระเอกของงานเลยนะครับ
เป็นของงานแล้วครับท่านผู้ชม
วางไว้เลย
นี่ชูไว้เลยชูเลย
ทอดมันนะครับทอดมันปลานะครับ
นี่แหละครับ
ที่นี่นี่สดๆนะครับแล้วขึ้นชื่อเนี่ยใครมาประแสนี่เขาบอกต้องทานทอดมันปลานะครับ
อร่อยมาก ใช่ ครับเอาเป็นว่าท่านผู้ชมนี่คือ ถ้าคุณมาโฮมสเตย์ที่นี่นี่คืออาหารที่คุณจะได้รับที่คุณจะได้สัมผัสที่จะได้ลิ้มลอง
ครับ
นะครับวันนี้สำหรับคืนนี้นะเดี๋ยวขอตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า จะพาไปเดินตลาดเช้าและมีกิจกรรมอีกแบบนึงอีกอย่างนึงแต่ยังไม่บอกเป็นอะไร
ผมตื่นเต้นมากเลยจะเป็นครั้งแรกในชีวิต ที่ได้ไปทำอะไรแบบนี้
นั่นแหละครับผมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผมเดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนครับ
ครับ ครับผม
ข้าวเลยไหม
เอาทอดมันอีกชิ้น
เอาเลยไหมเนี่ยนะ
มาเลยมาเลยมาเลย ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับของชุมชนปากน้ำประแสที่ระยองนะครับ
ครับ
ที่นี่ก็ประมงนะครับเป็นอาชีพหลักก็จะเห็นวิถีชีวิตนะครับประมงชายฝั่งแล้วก็บางคนก็เอาเรือกลับเข้าฝั่งนะครับหลังจากออกหาปลาในช่วงกลางคืน
อืม ครับ
อากาศดีมาก
ใช่
โอ้โหที่นี่นี่อากาศดี ทุกจุดนะไปที่ไหนโอ้ยังง่วงอยู่ เย็นสบายนะครับแล้วก็จะเห็นความสมบูรณ์ของป่าชายเลน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็
ก็ทำให้
ตรงนี้ฮะชุมชนยังมี เขาเรียกอะไรร่องรอยนะครับของความ เจริญรุ่งเรืองในอดีต
ครับ
นะฮะอยู่ ด้วย บ้านเรือนนะฮะที่มีลักษณะ โบราณแหละ แล้วที่นี่เคยมีชุมชนเก่าใช่ไหมเจริญ
คือประแสเนี่ย เขาเจริญมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ก็ประมาณ 400-500 ปีก่อน
ครับ ครับ
นะครับก็เรียกว่าคลาสสิกเลยทีเดียว
ไปดูหน่อยดีกว่าอยากเห็นนะตลาดเช้าของที่นี่เขามีอะไรบ้าง
เมื่อกี้ผมเล็งไว้หลายอย่างแล้วเดี๋ยวต้องไปอุดหนุนหน่อยครับ
นะ ไปครับ ท่านผู้ชมครับถึงแล้ว
ครับนี่
ตลาดเช้านะครับ
ตลาดสด ปากน้ำประแส
น้ำประแส
คึกคักนะ
ใช่
เขาบอกว่าจะคึกคักตั้งแต่ตี 5แล้วก็ไปตี
ครับ
5 6 โมงเช้า 7 โมง 8 โมงเนี่ยก็ยังคึกคักอยู่นะครับ
ใช่ ครับ
ของขายเยอะ
เพราะว่าตลาดที่นี่นะเขาบอกว่า
แล้วอย่าง
เมื่อ 60 ปีที่แล้ว
ครับ
บอกอลังการมาก เพราะอย่างที่เราเคยบอกแหละคือทางรถเมื่อก่อนไม่มีมีทางเรือ
ครับ
นะครับก็เลยทำให้ที่เนี่ยนะครับมีความพลุกพล่านมากจนผ่านไป 60 ปีเย็บได้เย็บได้ <laughs> ครับผ่านไป
อ๋อรถ
60 ปีนะครับตลาดแห่งนี้ก็เบาบางลงนะครับเพราะคนไปใช้เส้นทางสัญจรหลัก
ครับ ขนาดเบาบางลงเนี่ยแต่ว่าตอนนี้คือที่ประแสเนี่ยกำลังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แห่งใหม่นะครับที่กำลังได้รับความนิยมคนก็มากันเยอะนะก็คือคนท้องถิ่นอาจจะน้อยลงแต่ว่านักท่องเที่ยวนั้นเยอะมากนะครับอย่างที่เห็นนี่กำลังคึกคักกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวไปชมกัน
ครับ ครับ เราไปเดินดูข้างในกันหน่อย ได้
ครับนี่ก็จะเป็นอาหารทะเล
ครับ
ก็หลักๆก็จะมีอาหารทะเลนะฮะกุ้งหอยปูปลาปลาหมึกนะครับแล้วก็เป็นพวกผักสด
ใช่ อ่า ครับ
เนื้อหมูเนื้อไก่อะไรทั่วไป
แต่พอดีช่วงนี้ที่เรามานะครับมีมรสุม
ครับ อ่าใช่
เลยทำให้อาหารทะเลเนี่ยอาจจะไม่เยอะมาก
ไม่เยอะ
นะครับไม่เยอะมาก
ครับ ก็คือเขาออกเรือได้ไม่เต็มที่ออกเรือได้น้อยนะฮะของทะเลก็น้อยหน่อยแต่ว่าอย่างที่มีเห็นอันนี้ก็จะเป็น
ใช่ ถูกต้อง นะฮะ ปู
ปูม้าจิ๋ว ปูม้าจิ๋ว
ม้าเด็กปูเด็กวะ
ปูม้าจิ๋วผมเพิ่งเคยเห็นกันนะ
เรียกปูเด็ก
ปูม้าจิ๋วอันนี้ก็จะเป็นห่อหมกนะฮะ
เอาไปทอดกรอบอะไรอย่างเงี้ย
โอ้สุดยอดนะครับนี่ก็จะเป็นอาหารลักษณะเหมือน
นะฮะ นี่เหมือนกันนี่ก็ปูอันนี้ปูดำ
คือชาวบ้าน เป็นประมงเรือเล็กนะฮะจับกันเองสดๆนะฮะ
นะฮะ
อันนี้เป็นปูดำ
อันนี้ไปเพิ่งไปเอามาเมื่อเช้าป่ะครับ เพิ่งไปกู้มาเมื่อเช้าหรือเปล่าเนี่ย
เมื่อเช้า
อ๋อแต่ได้ตัวเล็กหน่อยนะฮะ
ครับ
ช่วงนี้มันมีมรสุมบ้างหรือไงพี่
อะไรนะ
ช่วงนี้มันปูมันน้อยเหรอ
เออตอนนี้ไม่ค่อยมีปู
อย่างนี้กิโลเท่าไหร่ฮะ
ขาย130
130นะฮะอ๋อแต่ว่าดูเนื้อแล้วแบบสดๆแน่นๆนะเนี่ยลักษณะจุดเด่นของที่ประแสคือของสดเพราะชาวบ้านเขาขายวันต่อวันนะครับแล้วก็ของพื้นเมืองก็เยอะผลไม้ก็เยอะนะ
อ๋อ นี่ก็ ของสดนะน่า ถูกต้อง ฮะ ครับ
ที่นี่ น้ำดีดินดี
ใช่ถูกต้อง
ก็มีผลไม้รากไม้พืชผักต่างๆเนี่ยมากมายครับ
เอางี้ดีกว่าคุณต้นเคยทราบไหมว่า มีบุคคลสำคัญของประเทศ
ครับ
มันอย่างมากเคยมาที่นี่ถึงสองครั้งนะ
ครับ
สองครั้งนะ
สองครั้งนะฮะ
คือ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
กับสมเด็จพระบรมราชินีนาถนะครับ
อืม
พระองค์สองพระองค์ท่านเนี่ยเสด็จไปที่เกาะมัน
ครับ
นอกครั้งหนึ่ง
อ่าครับ
นะครับแล้วอันนั้นก็คือเสด็จโดยทางเรือนะครับก็คือในพื้นที่ของพระแสนี่แหละแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือมาที่ศาลกรมหลวงชุมพร
ครับ อืม
เดี๋ยวเราจะไปกราบไหว้สักการะกันหน่อย
ครับ
สักนิดนึง
มาที่นี่เนี่ยต้องกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล
นะก่อนที่จะไปทริปเด็ดที่อุบไว้
ครับ
คุณต้นเขาไปเตรียมการสั่งไว้แล้วเห็นบอกโทรสั่งเลยเช้ามืดเลย ไม่รู้สั่งอะไรนะฮะเดี๋ยวไป
ครับครั้งแรกเหมือนกันที่จะได้ทำ
ใช่ไหม
ครับ
ไปเดี๋ยวไปศาลกรมหลวงกันทีสักนิดนึงครับ
ครับ
และอีกจุดหนึ่งตรงนี้ครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมมาที่ตำบลปากน้ำประแสแล้ว
ครับ
ควรที่จะแวะเวียนมาเพื่อมาสักการะนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
ก็ที่นี่ศาลกรมหลวงเขตกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับท่านเป็นพระโอรสในรัชกาลที่5นะครับ
ครับ
ทรงเป็นผู้ริเริ่มวางรากฐานของกองทัพเรือไทย
ใช่
จนยิ่งใหญ่เข้มแข็งมาจนถึงทุกวันนี้นะครับก็เป็น การระลึกถึง
ครับ
พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับชาวเรือแล้วก็ทางกองทัพเรือก็เลยสร้างศาลแห่งนี้ขึ้นมานะครับเป็นที่เคารพสักการะของทุกคน
ครับ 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 ใช่ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถก็ทรง
ครับ
เสด็จพระราชดำเนินนะครับมาวางศิลาฤกษ์
ครับเมื่อปี 2512 เมื่อ 40 กว่าปีที่แล้วซึ่งตรงจุดนี้ถือเป็นจุดเดียวในจังหวัดระยอง
เปิด ตรงนี้ด้วย ครับ ครับ
นะครับที่ปากน้ำประแสนะครับที่พระองค์ท่านนั้นเสด็จมานะครับ
ครับ ไปสักการะด้านใน
ครับ
มาถึงแล้วนะฮะ
ครับ
นี่คือไฮไลท์ที่บอก
ครับก็คือที่ป่าชายเลนบ้านแสมผู้นะครับป่าชายเลนผืนใหญ่ก็จะลงไป
อีกจุดหนึ่ง ครับ
กับชาวบ้าน
ครับไปกับลุงที่เขาจะพาเราไป
ครับ
คือลุงแกไปดักไว้ก่อนแล้วแหละนะฮะไอตัวเป็นรอบเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าจะได้ปูสักกี่ตัววันนี้
ครับ ปูสดๆนะ
ใช่
ปูดำเนี่ยเขาบอกที่นี่อร่อยมาก
ไปขยำปูนาได้ไหม
เดี๋ยวไปดูเขาจับกันยังไงนะ
จับปูมาคว้าปูทะเล
ครับโอเค
ไปลงเลย
ผมลงก่อนนะ
ครับผมเชิญ
โอ้โห
ป่าชายเลนบ้านแสมผู้แห่งนี้มีเนื้อที่กว่า 6,000 ไร่ครับ และถือเป็นป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในจังหวัดระยองก็ว่าได้ครับ ป่าชายเลนแห่งนี้เป็นสถานอนุบาลสัตว์ทะเลตัวน้อยๆให้ได้เติบโต และยังเป็นแหล่งในการหาปู หาหอยที่สำคัญ เพื่อเลี้ยงชีพของชาวบ้านในละแวกนี้อีกด้วยครับ
ไงเป็นไงเป็นไง อ้าย
นี่ได้ครับโอ้โหดูมานี่เลยมานี่เลย
มีครับมี
อันนี้นะครับก็คือ
โอ้โห
ปู
ปูดำ
ดำนะฮะ
อันนี้ได้ปูดำนะฮะ
ปูดำโอ้สดๆเลยนะ
แน่นอน
อันนี้ก็คือติดเข้ามาในรอบแล้ว
นี่แน่
นะ
<laughs>
ก็คือเขาจะวางไว้แล้วก็จะมี
ครับ
แล้วก็จะมีในส่วนของ เป็นกระป๋องน้ำคือเหมือนเป็นสัญลักษณ์เอาไว้นะฮะ
ครับ จะได้รู้ว่าตรงไหน
ครับ เนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะ
นี่นะเราจะใช่ตรงแรกใช่นะครับ
อันนี้ก็คือเป็น คือเวลาวางรอบเนี่ยลุงบอกว่าต้องวางในจุดที่แบบว่าปูเขามากินอาหารส่วนใหญ่ปูเขากินพวกเศษเนื้อปลาเศษหอยตรงไหนมีปลามีหอยเยอะตรงนั้นจะมีปูเยอะก็ต้องเอารอบเนี่ยมาวางไว้นะครับ
ครับ ตรงนี้ได้ไหม
อันนี้มีไหมมีไหม อันนี้โอ้โหได้แล้วครับนี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นั่นโอ้โห ผมเปลี่ยนใจแล้วผมให้อันแรกกับคุณแล้วกันผมเอาวันนี้
ตัวใหญ่มากเลยนะฮะโอ้โหสุดยอด
นะ
โอ้นี่ปูสดๆเลยนะ ตัวนี้โอ้โหอันนี้ได้ 2เลยครับอันนี้ 2ตัวโอ้โหตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
โอ้โห ผม เปลี่ยนใจแล้ว
อีกแล้ว
ครับ <laughs> ผมเปลี่ยนใจแล้วท่านผู้ชมดูครับโอ้โห
โอ้นี่ตัวแบบ
หลักฐานคามือเลยนะเนี่ยดูคากล้าม
สุดยอดเลยนะฮะ กำลังกินเลยฮะกำลังกินเลยโอ้โห
ผมเปลี่ยนใจแล้วนะ
เปลี่ยนอีกแล้ว ตัวใหญ่มากนะฮะโอ้โห
ผมขอตัวนี้ ผม
คือปูเขาจะอยู่ไหนเราก็เอาเนื้อปลามาล่อเขาด้วย
มาล่อเขานั่นแหละ
นะครับ อีกชุดหนึ่งเปลี่ยนอีกไหม
ไม่ครับ
เปลี่ยนไหม
เอาชุดนี้แหละครับ
เปลี่ยนใจไหมไม่เปลี่ยนแล้วนะ
ชุดเมื่อกี้ได้สอง
อันนี้ก็อร่อยแล้วนะโอ้โหอย่างนี้ก็กิโลนึงก็200-300แล้วนะตอนเนี้ยใช่ป่ะ
<laughs> โอ้ใช่
โอ้โหดูดิ สุดยอด
หมดแล้วไหม ครับวันนี้ หมดละ เอานั่ง
สุดยอดจริง นะ
ครับท่านผู้ชมวันนี้กับการกู้ รอบปู
ครับ
ก็ถือว่า
ประสบความสำเร็จ
ค่อนข้าง น่าพอใจ
ครับผม
นะครับ
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
อยากกิน <laughs> ครับ
ครับสำหรับใครที่ชอบ อิงธรรมชาตินะครับแล้วก็มาเที่ยวที่นี่ปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองก็มีกิจกรรมหลากหลายนะอย่างเงี้ยก็คือชาวบ้านเขาพามา
ครับ ใช่ โทรมาได้ติดต่อมาได้เดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอนะครับ
ได้เรียนรู้วิธี ที่ เทศบาลตำบลปากน้ำประแสก็จะเป็นแกนหลักในการประสานงานเรื่องการท่องเที่ยวต่างๆนะครับ
ครับผม ใช่ อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศอย่างเงี้ยกับ
ครับ
อย่างเรานะมาดูทุ่งโปรงทองนะครับ
ครับ
แต่บอกว่าเลยว่าที่นี่ครับในการร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านในการช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินั้น
ครับ
โอ้โหชื่นชมมากๆนะครับ
ก็ กลายเป็นอาชีพกลายเป็นรายได้เสริมให้กับชาวบ้านนะ
ใช่ ถูกต้อง นะครับรวมถึงโฮมสเตย์นะครับซึ่งเขารวมใจกันเหมือนกันตรงนี้เพื่อที่จะหาค่ามาตรฐานในการให้บริการ
ครับ ครับ
ซึ่งจากชาวบ้านน่ะ นะบริการไม่เป็น
ครับ
ต้องมาดูแลแต่ก็น่ารักใช่ไหม
ก็ใช้หัวใจของชาวบ้านนี่คือหัวใจของคนไทยไง
ครับน่ารักอ่ะ
ความมีน้ำใจครับน่ารักอ่ะ
<laughs> ครับ ครับ
ชมผมเหรอ
ไม่ใช่ชาวบ้านดิ
อ๋อโอเคครับ
นะครับวันนี้ก็หมดเวลานะครับของเราสองคนนะครับคราวหน้าจะเป็นอะไรที่ไหนยังไงติดตามชมแล้วกัน
ครับ ครับ
วันนี้ลากับตรงนี้ไปก่อนนะฮะแล้วคงไม่ต้องบอกนะว่าผมจะไปทำอะไรกันกับปูพวกนี้
ครับ ครับ <laughs>
<laughs> ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ